สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการเช็คยอดเงินฝาก ของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะที่ ไลน์ SCB Connect นะคะ ฟรีไม่เสียค่าบริการนะคะ ก่อนอื่นก็ให้เราเข้าไปที่แอป ไลน์ ก่อนนะคะ สำหรับผู้ที่เคยเพิ่มเพื่อนของ ไลน์ SCB Connect อยู่แล้วนะคะ ก็ให้กดเข้าไปที่ ไลน์ SCB Connect ได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนนะคะ ก็สามารถที่จะไปแอด ไลน์ SCB Connect ได้เลยนะคะ แล้วก็ทำตามคลิปนี้นะคะ เมื่อเรากดเข้ามาใน ไลน์ SCB Connect นะคะ ก็จะมีเมนูหลักนะคะเด้งขึ้นมานะคะ ให้เรากดที่เมนูเช็คยอดนะคะ เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะคะ ระบบก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เรานะคะ เปิดใช้งานเช็คยอดเงินฝากนะคะ ก็ให้เรากดที่ปุ่มเปิดใช้งานนะคะ พอเรากดปุ่มเปิดใช้งานนะคะ ระบบก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างให้เราเลือกบัญชีที่ต้องการนะคะ เราก็ติ๊กเลือกที่บัญชีที่เราต้องการที่จะเช็คยอดนะคะ เสร็จแล้วระบบก็จะเข้าหน้าต่างให้เรายืนยันตัวตนนะคะ หากว่าเรามีแอป scb easy อยู่แล้วนะคะ ก็ให้เรายืนยันตัวตนด้วย scb easy นะคะ แต่ถ้าเราไม่มีแอป scb easy นะคะ ก็ให้เรากดที่กรอกข้อมูลเพื่อยืนยันตัวตนด้านล่างนะคะ คลิปนี้ก็จะสาธิตการยืนยันตัวตนด้วย scb easy นะคะ พอเรากดแล้วระบบก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างให้เราใส่รหัสนะคะ ก็คือรหัสตัวเดียวกันกับที่เราเข้าแอปของ scb easy นะคะ พอเราใส่รหัสเสร็จแล้วนะคะ ระบบก็จะเข้าสู่หน้าต่างนะคะ scb easy นะคะ ระบบก็จะขึ้นหน้าต่างแจ้งว่าเปิดการใช้งานสำเร็จนะคะสำหรับบัญชีออมทรัพย์หมายเลขที่เราเลือกไปเมื่อกี้นะคะ ง่ายมากนะคะสำหรับผู้ที่มีแอป scb Connect อยู่แล้วนะคะ ยืนยันตัวตนไม่ยากนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราคลิกที่ปุ่มกากบาทนะคะ เพื่อกลับไปที่หน้าแชทนะคะ แล้วเราก็ลองกดปุ่มเช็คยอดเงินฝากนะคะ ระบบก็จะแจ้งยอดเงินฝากให้กับเรานะคะ บัญชีที่เราสมัครไปเมื่อกี้นะคะ การเช็คยอดเงินฝากที่ ไลน์ SCB Connect นะคะ ก็จะสะดวกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องเข้าไปที่แอป เราใส่รหัสที่แอป SCB Connect นะคะ เราสามารถที่จะเข้ามาที่ ไลน์ แล้วก็กดเมนูเช็คยอดได้เลยนะคะ ระบบก็จะแจ้งว่ายอดเงินฝากของเราที่ในบัญชีนี้นะคะ เหลืออยู่เหลือจำนวนเงินอยู่เท่าไหร่นะคะ สมัครง่ายๆนะคะ เพื่อนๆลองไปสมัครดูกันนะคะ ฟรีไม่เสียค่าบริการนะคะ ลองทำตามคลิปนี้ดูได้เลยนะคะ สำหรับผู้ที่ไม่มีแอป scb Connect นะคะ ก็อย่าลืมกรอกข้อมูลเพื่อยืนยันตัวตนด้วยนะคะ ต้องลงข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ให้ตรงกับที่เราแจ้งไว้กับธนาคารนะคะ เบอร์โทรศัพท์ก็ต้องเป็นเบอร์ที่เราแจ้งไว้กับธนาคารนะคะ ถึงจะสมัครการเช็คยอดและการแจ้งเตือนของธนาคารไทยพาณิชย์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะโปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ